ด้านการเงิน การให้บริการเงินฝากมีสองประเภท หนึ่ง เงินฝากออมทรัพย์ สอง เงินฝากประจำ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากเป็นไปตามประกาศของสหกรณ์ การให้บริการการฝากเงินชำระเงิน มีระบบการให้บริการทางการเงินแก่สมาชิก ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สี่ ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง การโอนเงินโดยใช้บริการผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ช่องทางที่ สอง การโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคาร ช่องทางที่ สาม การโอนเงินออนไลน์ผ่านระบบโมบายแบงกิ้ง สมาชิกสามารถทำรายการที่บ้าน หรือมาสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินที่เคาน์เตอร์การเงินสหกรณ์ ช่องทางที่ สี่ การโอนเงินออนไลน์ผ่านระบบ Bill Payment สามารถทำรายการผ่านแอป ซี เอ็ม Co-op หรือแอปกรุงไทย Next บริการถอนเงินฝากและบริการรับเงินปันผลเฉลี่ยคืน สมาชิกสามารถเลือกบริการรับเงิน โดยโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online